สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel กันต่อนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ฟังก์ชัน if นะครับในการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับมากกว่า หนึ่ง เงื่อนไขนะครับ เราลองมาดูนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะคำนวณนะครับ จะใช้ฟังก์ชัน if นะครับในการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ โดยถ้าเกิดว่ายอดขายนะครับตั้งแต่ สิบ ชิ้น เป็นต้นไปนะครับก็จะแสดงข้อความดีเยี่ยมนะครับ เงื่อนไขต่อมาก็กรณีที่ยอดขายนะครับตั้งแต่ ห้าถึงเก้า ชิ้นนะครับ แสดงข้อความดีมากนะครับ และก็ยอดขายที่เหลือนะครับก็จะแสดงข้อความว่าน่าพอใจนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คลิกเซลล์นะครับที่ต้องการแสดงผลลัพธ์ครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับพิมพ์ ฟังก์ชันนะครับ if นะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้เซลล์ยอดขายนะครับ มาทดสอบเงื่อนไขนะครับว่าเป็นจริงหรือไม่นะครับคลิกที่เซลล์ยอดขายครับ ผมคลิกที่เซลล์ เอช ห้า นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์เงื่อนไขแรกก็คือ มากกว่าหรือเท่ากับ สิบ นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขแรกนะครับ หลังจากนั้นก็คั่นด้วยคอมมานะครับ ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ก็จะแสดงข้อความดีเยี่ยมนะครับ ซึ่งต้องอยู่ภายใต้เครื่องหมายคำพูดนะครับกรณีที่เงื่อนไขแรกเป็นจริงนะครับ หลังจากนั้นครับ ต้องการทดสอบเงื่อนไขที่สอง ใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่สองนะครับ ก็ใส่ if นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ไปคลิกที่เซลล์เดิมนะครับ นั่นก็คือ เอช ห้า ยอดขายตั้งแต่ ห้าถึงเก้า นะครับ แสดงว่ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้า แสดงข้อความดีมาก ดีมาก กรณีอื่นล่ะครับ กรณีอื่น คอมมาด้วย กรณีอื่นคือนอกเหนือจากนี้ครับ คือเงื่อนไขยอดขาย หนึ่งถึงสี่ ครับ ก็จะแสดงข้อความ น่าพอใจนะครับ ใส่วงเล็บปิดนะครับ เพิ่มอีก อ่า นี่นะครับ นี่นะครับเงื่อนไขที่เราได้นะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน if นะครับ อ่า เมื่อพิมพ์เสร็จครับก็ enter นะครับ อ่า นี่ครับ ยอดขาย สาม นะครับ ก็น่าพอใจ เมื่อเราได้หนึ่งเซลล์นะครับ ที่เป็นผลลัพธ์ออกมานะครับ ที่เหลือเราก็จะใช้วิธีการ copy สูตรนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ผลลัพธ์ก็ออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ ห้า ตั้งแต่ ห้า ขึ้นไป แสดงข้อความดีมาก แสดงว่าถูกต้องนะ ตั้งแต่ สิบ เป็นต้นไปนะครับ แสดงข้อความดีเยี่ยมนะครับ ก็ถูกต้อง อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์นะครับ จากการแบบมีเงื่อนไขนะครับ ที่มากกว่า หนึ่ง เงื่อนไขนะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน if นะครับ ผมลองเปลี่ยนเหมือนเดิมครับ กรณีเงื่อนไขที่เป็น สิบ ครับ ก็ยังดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหมครับ กรณีปรับเป็น เก้า อ่า นี่นะครับ ก็จะกลายเป็นดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่าปรับเป็น หนึ่ง ครับ อ่า ก็น่าพอใจนะครับ แสดงว่าเงื่อนไขของเราถูกต้องนะครับ อันนี้คือสรุปนะครับ การใช้ฟังก์ชัน if นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ